อันนี้นี่นะจะเป็นการเล่นเซิร์ฟครั้งแรกของพีทเลย
อย่างเนี้ย
เห็นปลากระเบนมีกระเบน ตายแล้ว ตายแล้ว Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบเจ็ด ของทริปนี้ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ซานดิเอโกทุกคน ก็เห็นอยู่แล้วว่าวันนี้มี wetsuit แสดงว่าวันนี้เราจะได้ลงน้ำนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแมวน้ำดูปลาฉลาม แล้วก็ไปเซิร์ฟกัน สาม อย่างนะวันนี้ทุกคนวันนี้ก็จะต้องได้ใส่ wetsuit ทั้งวันแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อนเตรียมตัวเตรียมตัวอ่ะเราใส่ wetsuit นะคะโอ้ยแน่นมากเลยอ่ะ แกบอกว่าฉันอ้วนใช่ไหมฉันเห็นหน้าแกฉันรู้นะ
เราไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ต้นไม้หันมา หันมาแล้วก็ยิ้มแบบว่าก็พี่อ้วนเอง ทำไมมันแน่นงี้วะ
คือมันต้องแน่นอยู่แล้ว
อ๋อพออยู่ในน้ำแล้วมันก็จะคลายตัวใช่ไหม
ไม่ก็คือ
อ๋อก็ไม่ด้วย
ก็คือเป้าหมายของ wetsuit ก็คือไม่ให้น้ำโดนตัวเราอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแนบเนื้อสุดๆ
อ๋อ
นั่นแหละ
โอเค อุ่นแล้วทุกคน ตอนเช้านี่อากาศดีมากเลยดูซิน้องนกนางนวลมา ร้องเรียกหาให้เราลงน้ำอุ้ยตาย อ้วนจัง เอาขึ้นอย่างนี้นะคะคน
เออ
ได้แล้วเนาะ พร้อมค่ะ ต้นไม้มาเร็วนี่นะคะน้อง
เขาบอกว่า
น้องต้นไม้มาเร็ว นี่นะคะน้องต้นไม้วันนี้นะคะจะเป็นไกด์ของเราในการพาไปดูแมวน้ำแล้วน้องต้นไม้บอกว่าเจอฉลามชั่ววันนี้ ถ้าไม่เจอไปดูในอควาเรียม นี่ในถุงนี้นะก็จะมี ฟินมี snorkeling แล้วก็มีผ้าเช็ดตัว เดี๋ยวเราเดินไปดูน้องแมวน้ำดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จุดที่เรียกว่าลาโฮย่าโคฟก็เนี่ยมีคนมาดำน้ำเห็นใส่แท้งแล้วเดี๋ยวให้ดู เขาดำน้ำไปดูอะไรต้นไม้แถวนี้
แถวนี้มีเขาเรียกว่า kelp forest อะ เป็นป่าของต้น kelp
อ๋อที่เป็นสาหร่ายใช่ไหมสูงสูง
เป็นสาหร่ายต้นใหญ่ๆใช่
นี่นะทุกคนเขาไปดำน้ำดูสาหร่าย ส่วนเราไม่ดำน้ำค่ะเรามา snorkeling ดูน้องเหมียวน้ำตรงลาโฮยาโคฟเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้น้องเหมียวน้ำจะมาต้อนรับเรากันกี่ตัว <laughs> คนนี้นอนตายไปแล้วหนึ่งคนแล้วฉันจะรอดชีวิตไหมเนี่ย โอ้ อ๋อมี lifeguard station ตรงนี้ด้วยนะ เผื่อใครไม่ไหว
เออเราก็จะทิ้งของไว้
อ๋อทิ้งของไว้ตรงนี้นะ มีตีนนะคะวันนี้ กล้องไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรจนกว่าสปอนเซอร์จะเข้า <laughs> ตรงนี้นะคะคือตรงที่เราจะลงไปว่ายน้ำนี่ไป snorkeling ก็มีคน snorkel หลายคนอยู่ อาจารย์ต้นไม้บอกว่าให้ถุยลงไปเลย อ้าวไม่โดน มันจะได้ มันจะได้ไม่เป็นฝ้าทุกคน
เออ แบบแค่แค่จุ่มลงไปนิดเดียวอะ
โอ้
เออพอแล้ว
ตัวนี้ แค่นี้นะจบ อู้หนาว
เดี๋ยวมันจะอุ่น
หนาวมาก
ถ้าเห็นตรงนี้จะมีปลาสีส้มชื่อกาลิบอลดี้เป็นปลาประจำรัฐแคลิฟอร์เนีย
ตะกี้เห็นน้องแบบว่ายอยู่ในน้ำอยู่แต่ว่าเขาว่ายติดกับหินมากเลย
เออติดมากเห็นอยู่ไม่ไหว
ค่ะ เอาเป็นว่าเราก็เห็นแมวน้ำอยู่เนาะมันไปเร็วมากเลยอะถ่ายไม่ทันเลยอะแต่ก็ตอนนี้ก็ดูบนฝั่งไว้ก่อนละกันนะ ทุกคนคะในที่สุดก็ขึ้นมาแล้วนะก็จะมีคนสูงวัยมาว่ายน้ำเยอะมากเมื่อกี้ต้นไม้ก็บอกว่าเนี่ยเขาว่ายน้ำจากจุดนี้นะไปถึงตรงไหนนะต้นไม้ ตรงนู้น สุดนู่นไกลๆนู่นเลยต้นไม้บอกว่าเขาว่ายกันโหดมากคนที่นี่ฟิตปังมากเลยเอ้ยที่นี่ชีวิตดีนะทุกคนตื่นเช้ามาว่ายน้ำในทะเลดูน้องแมวน้ำตะกี้คือก็เห็นแมวน้ำแบบว่ายน้ำอยู่เยอะมากเลยนะแต่ว่าน้องเขาอยู่แบบไกลๆเราก็ว่ายไปใกล้ๆน้องไม่ได้เพราะว่า อ่าเดี๋ยว เราจะถูกซัดเข้าหินอย่างนี้ตอนนี้เราก็ ไปดูน้องแมวน้ำกันดีกว่าตอนลงไปข้างล่างนะก็เห็นปลาส้มเยอะมากเลยปลาส้มนี่ไม่ใช่แซลมอนนะทุกคนมันคืออะไรคะต้นไม้
กาลิบาลดี้
ปลาชื่อกาลิบาลดี้ หาที่อื่นได้ไหม
น่าจะได้แต่เป็นปลาประจำรัฐแคลิฟอร์เนีย
เป็นปลาประจำรัฐแคลิฟอร์เนียนะกินไหมอ่ะ
กินไม่ได้เขาไม่ให้จับ
คือผิดกฎหมายถ้าจับ
เออเขาเป็นปลาประจำรัฐ
เราเลี้ยงได้ไหม
ไม่ได้
เลี้ยงก็ไม่ได้จับก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้นะทุกคนดูอย่างเดียว
ดูอย่าง
เออเอาไว้ดูเอาไว้ดูรู้สึกว่าตอนแรกที่ลงน้ำไปแล้วหายใจไม่ออกเพราะว่าเห็นปุ๊บแล้วกลัวบอกว่าเฮ้ยมันมีป่าอยู่ข้างใต้ด้วยเห็นป่ามันไหวๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกเวียนหัว
เออเออใช่ใช่เวียนหัว
ใช่แบบ เหมือนป่าข้างล่างมันก็วูบวูบวูบตัวเรามันก็วูบวูบวูบนะเราพี่ก็เป็นคนที่แบบเวียนหัวง่ายอยู่แล้วอะลงไปปุ๊บก็แบบกูอยู่ไหนเวียนหัวจังเลย เออลุงนี้ โดบดามามีนมาก่อนก่อนลงก็ดี ต้นไม้ก็บอกว่าเนี่ยที่เรียนไม่จบสักทีก็เพราะเนี่ยมัวแต่ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกเช้านะ อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของต้นไม้เลยนะ เซิร์ฟบ้างเล่นน้ำบ้างอะไรอย่างงี้ ก็เลยไม่จบสักที ใครอยากจบปอเอกเร็วๆก็มาอยู่ที่ที่มันไม่สวยอย่างเงี้ยนึกออกไหม อันนี้มัน distraction เยอะ อันนี้นะคะพี่ก็ขึ้นมาแล้ว อ่าตะกี้ว่ายน้ำก็เห็นแมวน้ำบ้างแต่ว่า ถ่ายไม่ทันจริงๆ เพราะว่าน้องแบบไปวึบวึบวึบน้องไปเร็วมากจริงๆ ตอนนี้เราก็เลยขึ้นมาบนบกแล้วก็จะไปดูน้องจากบนบกบ้าง น้องนอนชิลมากตรงนี้ อุ้ยตอนนี้มีลูก มาเป็นก้อนเหมือนก้อนขี้อยู่ บนชายหาด น่ารักมากดูสิ อะไร บนอะไร ฮะ ถ้าใครมาซานดิเอโกนะคะ ก็อย่าลืมมาแวะ ลาโฮย่าโคฟ ตรงนี้เนี่ยคือไม่ต้องว่ายน้ำก็เห็นและแมวน้ำ คือคราวที่แล้วเนี่ยพีทมานะแมวน้ำตรงนี้คือพรึบอะมีเป็นร้อยตัวเลยตรงนี้ อ่า วันนี้เนี่ยพีทก็เลยลองแบบเออลองไปดำน้ำดูบ้าง ลองไป snorkel ดูบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศอย่างนี้นะ น้องอยู่นี่ หนึ่งตัว น่ารักจังอะ แล้วเขาก็อยู่กับนกนะ ที่เหม็นเนี่ยไม่ได้เหม็นแมวน้ำอะเหม็นขี้นกเนี่ยแหละ บอกอย่ามายุ่งกับฉัน ฮะ ไปแล้วไปแล้ว ใครมาก็อย่าลืมมาแล้วกันเพราะว่าเนี่ยมันเหมือนการันตีเห็นแมวน้ำชัวร์ไม่ต้องว่ายน้ำแค่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เห็นแล้ว แต่ว่ายน้ำมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่อีกอย่างนะ เราก็ได้เห็นป่าใต้ทะเลป่าหญ้าสาหร่ายใต้ทะเลแล้วก็เห็นอีปลาส้มมันนั่นน่ะ นี่คือออฟฟิศของน้องต้นไม้ น้องต้นไม้นี่เรียน Oceanography ที่ University of California ที่ซาน ดิเอโกนะคะ ยู ซี เอส ดี น้องต้นไม้ช่วยบอกทุกคนหน่อยว่าน้องต้นไม้ทำอะไรใน Oceanography เผื่อใครอยากจะมาเรียนสายนี้ไม่มีใครรู้ว่ามีสายนี้อยู่
ก็ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ใต้น้ำเอาไว้สำรวจสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในทะเล
เออเจ๋งมากเลยอ่ะ แล้วไอ้ขุยขุยนี่คืออะไร
มันคือแว็กซ์ให้มันแบบตัวติดกับบอร์ดดีขึ้น
ต้นไม้บอกว่าราคาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยเหรียญใช่ไหมอันใหญ่นี่ แต่ว่า อันนี้เนี่ย เป็นแบบสั่งทำ custom ก็ถ้าสั่งทำเนี่ย ต้นไม้ซื้อมือสองมาใช่ไหม
เออ
มือสองก็ประมาณเท่าไหร่สองร้อย
เดี๋ยวลองดูลายเซ็น
อ๋อ มันก็จะมีลายเซ็นตรงนี้นะว่าคนไหน
คนนี้เหมือนจะดังคือผมไม่รู้จักแต่แบบเวลาสมมติเดินเล่นอยู่แล้วแบบคนจะมาทักว่าแบบใช่คนนี้ทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คนนี้เหมือนจะดัง อ๋อเหรอคือเขาแบบ
เออ
originate ที่ซานดิเอโกป่ะ
ใช่อันนี้แบบ
อ๋อ
มันอ่านไม่ออกมันได้เขียน Encinitas มันเป็นเมืองข้างบน
อ่านไม่ออกแล้วนะคะ เพราะว่าแว็กซ์ไปเยอะ เออ แล้วอันนี้ต้นไม้ซื้อมือสองมาเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อย แต่ว่าต้นไม้บอกว่ามือหนึ่งนี่ก็ พันหนึ่งไหม
น่าจะพันหนึ่ง
ประมาณพันหนึ่ง ทุกอันนี่คือต้นไม้ซื้อมาอันนี้อันเดียวนะ ที่เหลือทั้งหมดนี่คือ เขาให้ส่งต่อกันมา
อ่ะเดี๋ยวฝากถือ
เด็กแกะที่นี่นะ เวลาเขาเรียนจบเนี่ยเขาไม่ได้ส่งต่อเครื่องใช้อะไรนะเขาส่งต่อ surfboard กันเป็นของขวัญก่อนกลับ อันไหนของเรา
อันใหญ่
ทำไมเราได้อันใหญ่อ่ะ
เพราะว่าแบบมันจะง่ายกว่า
อ๋อ เราอ่อนนะ เรา beginner เราได้อันใหญ่
ถือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะเข้า
ได้ค่ะ ตะกี้เราก็ดูเหมียวน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมพอดูเหมียวน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่นเซิร์ฟกันค่ะ อันนี้นี่นะจะเป็นการเล่นเซิร์ฟครั้งแรกของพีทเลย ตื่นเต้นนิดหนึ่งไม่เคยเล่นเซิร์ฟมาก่อน จะทำได้ไหมเนี่ย กล้ามเนื้อก็ไม่มีออกกำลังกายก็ไม่ค่อยออก เดี๋ยวเราไปที่ทะเลกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่เรา
ฮะ
ได้บอร์ดมาแล้ว เราก็กำลังจะไปขึ้นรถ เราก็ไปที่ชายหาดกันนะคะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่และยาวด้วยอันนี้ เขาถือกันแขนเดียวฉันนี่ต้องใช้สองแขนเพราะแขนสั้น เอื้อมไม่ถึง โอ้เขาเอาใส่รถได้ด้วยนะ รถพอเหรอทำไมอันนึงมีอันนี้ อีกอันนึงไม่มีต่างกันไง
อ๋ออันนี้เร็วกว่า
ตอนนี้นะเราก็อยู่ในรถพร้อม surfboard สองอัน และอาจารย์ต้นไม้ที่จะมาสอนในวิธีการเซิร์ฟในวันนี้ อาจารย์มี trick อะไรไหมคะในการเซิร์ฟ
จะโดนปลากระเบนเต่า
อย่าโดนปลากระเบนตำอาจารย์เคยโดนตำไหมคะ
เคย
กี่รอบคะอาจารย์
สามรอบ
อาจารย์โดนมาแล้วสามรอบแล้วฉันจะเหลือเหรอเนี่ย
แต่สามรอบใน ห้าปีนะ
สามรอบในห้าปี ถือถ้าฉันเล่นครั้งแรกวันนี้เราโดนก็ถือว่าต้องซวยจริงๆใช่ไหม
เออต้องซวยจริง
แต่อาจารย์บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ไม่น่ากลัวเพราะโรงพยาบาลอยู่แค่ตรงนี้ นี่ก็คณะของน้องต้นไม้นะมี Scripps Institution of Oceanography คือตะกี้ไปเห็นออฟฟิศน้องต้นไม้ดีๆ คือเขาก็เก็บ surfboard ไว้ในออฟฟิศเครียดๆกับการทำ research ก็หยิบ surfboard ออกมากระโดดลงน้ำแล้วก็เซิร์ฟชีวิตดีมาก อากาศดีมากทุกคนไม่หนาวไม่เย็น เขาบอกว่าวันนี้เนี่ย คลื่นกำลังดีสำหรับ beginner อย่างพีท หัวเราะหัวเราะเดี๋ยว เขาบอกว่าให้ระวังปลากระเบน กลัวสุดตอนนี้นี่ไม่ใช่เซิร์ฟนะกูกลัวปลากระเบนมากเลย อันนี้คือสายเอาไว้คล้องข้อเท้า ต้องแน่นมากเลยใช่ไหมให้มันไม่หลุด
ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ มันไม่หลุดหรอก เนี่ยเดี๋ยวเล่นพร้อมเด็กคนนั้นไป
เล่นพร้อมเด็ก เด็กต้องเก่งกว่าฉันแน่เลยอ่ะ
อย่าลืมเดินลากเท้า
เฮ้ยฉันกลัวมากเลยแก
ไม่ต้องกลัวดูเด็กเขายังเล่นได้เลย ตัวกระจุยหนึ่ง
ฉันไปเล่นกับเขามันมันนั่นปลากระเบนหรือเปล่าตรงนั้นอ่ะ โอ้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  คลื่นแรงมากอะทุกคนตายแน่เลยวันนี้อะมันมาแล้วต้นไม้
เอา งั้นก็ยกไว้ก่อน
ต้นไม้มันมาแล้ว
เนี่ยได้แล้วนอน
นอนอย่างนี้
เดี๋ยวเนี่ย พาขึ้นไปนอน นอนแล้วก็ทรงตัวให้อยู่
โอ้
เดี๋ยวก็ไปละ
นี่คือคลื่นเล็กเหรอเนี่ย
เล็กมาก <laughs> เย็น
จะรอดไหมเนี่ย เซิร์ฟนี่ยากกว่าที่คิดนะเนี่ย
เนี่ยมองหน้าเด็กไว้เด็กแบบห้าขวบเล่นอยู่ ยกบอร์ด ทำเหมือนเดิมลงไปนอนแล้วก็ทรงตัว มาแล้วนะ
ยากมากเลยอ่ะเซิร์ฟอ่ะ ปลากระเบนก็ต้องกังวล คลื่นก็ต้องกังวลนี่ เห็นปลากระเบนมีกระเบน
เออจริงด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวยังไม่ไปยังไม่ไป
เมื่อกี้เอามือพายแล้วรู้สึกแบบหูฉันไปกับคลื่นเลยเป็นโมอาน่าเธอโมอาน่า ทำไมฉันเอียงตลอดเลย
เตรียมตัวพายมาแล้ว ไปพายพายพาย พายไม่ไปเห็นไหมแรงไม่พอ
โอ้ my god มัวหน้าตายค่ะมัวหน้าตาย เดี๋ยวลองให้น้องต้นไม้ทำให้ดูดีกว่า อยากรู้ว่า professional เขาทำกันยังไง ตอนนี้นี่คอนแทคลงคอนแทคเลนส์นี่ มองไม่เห็นเลยมัว โอเคเราไปดู professional เขา ทำดีกว่าไหม โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ ว้าว ตะกี้เห็นปลากระเบนอยู่ที่พื้นหลายตัวอยู่นะใครมาแถวนี้นะระวังปลากระเบนด้วยเพราะว่ามันตำเท้าได้ โอ้ ว้าย ว้ายฉันนี่มองอะไรไม่เห็นแล้วคอนแทคเลนส์นี่ขึ้นไปบนหัวแล้วเนี่ยอุ้ยใหญ่มากอันเนี้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้ย นี่คลื่นเล็กของมันนะคลื่นเล็กมันบอกคลื่นเล็กเล็กแล้วค่ะ คลื่นเล็กมากเลย โอ้ยยืนยืนโอ้ โอ้ เก่งมากกูกด record ไว้ไหมเนี่ยโอเคกดกดกด record มี record มี record
อยู่ตรงนี้แหละ คือคลื่นมันมาถี่วันเนี้ย มันไม่ดีสำหรับคนเริ่มไงเพราะว่ามันไม่มีเวลาขึ้นไปนอนใช่ไหม
อ๋อมันไม่ทันเนาะ
ได้แล้วเร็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 ว
ไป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 
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ไปโอเค เกือบแล้วเกือบแล้วแต่ว่าแต่ว่าลม
ทรงตัวยังไม่โอเคด้วย
เออมันแบบมันมาถี่ไงเวลามันน้อย มาแล้วนะ
อะไรวะ
เมื่อกี้ก็เกือบได้แล้วนะ
ยังไม่ทันได้ทรงตัวเลยอะ
ไม่เดี๋ยวมันก็ไปอยู่นะอันเมื่อกี้
อยากนั่งแบบน้องได้บ้างอะแบบที่น้องเขาคุกเข่าอะ
เออ เอานอนให้รอดก่อน
คือว่าต้องทำยังไง มันแรงอะนี่เป็นการ work out อย่างหนึ่งเลยนะโมอาน่าจากไทยแลนด์จะเล่นให้ดู I am Moana โอ้ยตรงนี้คลื่นน่ากลัวมากเลยอะ ทำไมน่ากลัวแบบนี้
มาแล้วนะ มาแล้วนะ มาแล้ว
ยากมากเลยอะ
มาแล้วนะ เร็ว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 
มาแล้วเหรอ
ไม่ทันแล้ว วันนี้มันแอบยากเขาขึ้นมาที
ทำไมฉันมาอยู่ข้างหน้าเธอ
ไม่เป็นไรโอเค โอเค เตรียมตัว เตรียมตัว
ตัวหน้าเมื่อยแขนมากเลยนะจุดๆนี้ มันต้องใช้กำลังแขนเยอะนะ เพราะว่ามันต้องว่าย
ใช่ใช่มันใช้แขนเยอะ
แล้วเหมือนพอเราโดนแบบคลื่นซัดบ่อยๆ เราก็เริ่มล้าเริ่มเหนื่อย มัวหน้าร้องเพลงไม่ไหวเลย เหนื่อยมาก น้องต้นไม้บอกว่าตรงที่เราเล่นนะ beginner เล่นคลื่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ตรงที่ใกล้ pier ตรงโน้น คนโปรเขาเล่นกันเพราะคลื่นจะแรงกว่า นี่มีเด็กๆมาเล่นกันเต็มเลยเหมือนแบบว่าคุณพ่อพาคุณลูกมาเล่น เขาฝึกกันตั้งแต่เด็กนะ คนที่เนี่ย โอ้ยนี่เด็กน้อยมาเล่นนะ มาแล้วมาแล้ว You are so brave. You're doing great. โอ้ยเก่งมาก You are so much better than me. <laughs> เด็กเก่งกว่าฉันอีก น้องอยากออกกล้องมาชอบมาเดินอยู่วนๆอยู่ข้างนอกนี่ตะกี้บอกเก่งไอ้โชว์ใหญ่เลยตอนนี้โอ้ เดี๋ยวไปดูต้นไม้เล่นต่อดีกว่าไป อ้าว ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> หาไม่เจอแล้วตัวมันจุดๆ เอาเป็นว่าฉันถ่ายไปทุกคนนะเพราะว่าฉันไม่รู้แล้วคนไหนเป็นต้นไม้ มองไม่เห็นแล้วตาฉัน มาแล้ว เข้ามาแล้ว ยืนมาถึงตรงนี้เลยจ้า ลมลมรู้จักคนนั้นไหมอ่ะ เขาบอกว่าเขาทำงานที่ Oceanography เหมือนกัน เขามาจากอิสราเอล เขาบอกว่าเขาเพิ่งย้ายมาทำงาน
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่า ไม่ได้ทำงานเลยมัวแต่เล่น
เออทุกคนพูดเหมือนกันหมด
ใครมาซานดิเอโก้นะ เราคิดจะทำงานนะไม่ต้องคิด ใครจะคิดจะจบ พี เอช ดี ไม่ต้องคิด เพิ่มไปอีกปีสองปี เอกเล่นเซิร์ฟ ดูสบายเนาะ ดูสบายจังเลยอ่ะคนเนี้ย วันนี้เป็นยังไง condition ของคลื่นในวันนี้
อดทน
พอทน
ขึ้นเล็ก
คลื่นเล็กไม่พอใจ นี่มาสายเก็บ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  เอาไว้ว่าวันนี้นะคะทุกคน ในที่สุดพี่ก็ได้มา ลองเซิร์ฟเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ความอับอาย วันนี้เนี่ยกินน้ำเค็มไปเยอะมาก ถ้าใครชอบวิดีโอนะคะทุกคนอยากมาเที่ยวกับพี่แบบนี้อีก มาเซิร์ฟด้วยกัน มาทำอะไรใหม่ๆด้วยกันนะ มา adventure ก็อย่าลืมนะ กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ